สวัสดีครับ ฮะ วันนี้เราอยู่กับเกมคุกกี้รันนะครับ ทำอย่างแรก ฮะวันนี้ฮะ คลิปแรกนะฮะ ผมจะมาสอนการทำ10 ล้าน แบบเกรียนๆฮะแต่คราวหน้าจะทำแบบ นะฮะผมขอคนที่ไม่รู้โปโล เบลโลนะ โอ้ยใครที่ไม่ เปิด อ้าว ดับ ชื่อ อึด อึดอ้าวนั่นแหละ โอ้ยเปิดของกันนะ ใครส่งให้ ใครส่งให้ ไป มันก็ยังดูยังไง แสงนะฮะ สิ่งที่ผมต้องเป็นสองตัวนี้นะแล้วก็อันอย่างนี้นะ รีเซ็ตใหม่ โอเค ใส่โค้ดไปเลย อ้าวลืมไปผมลืมเปลี่ยน แป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ผมก็ต้องงดเสียงหน่อยนะมันมืดแล้วโอเคนะ เสียงเบาหน่อยก็ขออภัยเอาจะ อุ๊ยโทษทีฮะ แป๊บนึงฮะ ผมไปเผลอออก เอ้ย มาแล้ว มานะ ไป ใส่โค้ดกันเลย4117คือโค้ดเหรียญทองยักษ์ แป๊บหนึ่งโฟกัสโฟกัส โฟกัส แจ่มสีแจ่มไปมั้ง เอาก็ปรับแสงอันนี้ก่อน มันแจ่มไป รอแป๊บหนึ่งนะ ผมปรับเป็นอุ๊ย ปิด จะเปิดทำไม สว่าง นี่แหละ ฮะ กลัวจะแสบตากันฮะไม่แสบตาใช่ไหมฮะ โฟกัสโฟกัสโฟกัส นั่นแหละฮะโอเคอย่างแรก เปลี่ยน21เสร็จแล้ว ก็แค่นี้ฮะ ไปเลยฮะ โฟกัสไว้โฟกัส เด้งไปเด้งเด้งเด้งกันไม่ลุงอ่ะฮะอ่ะฮะ สวยงามฮะ แล้วโปรนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไม่ชวนคุย การถ่ายผมถ่ายคนเดียวนะผมเมื่อยมาก เมื่อยหลัง บอกตรง เมื่อยจุงเลย อ๋อ เมื่อยแท้ คุณผู้ชมที่ดูผมอยู่ก็กดไลค์กันด้วยนะฮะ ผมจะได้ เดี๋ยวผมจะเอาลงเฟซก่อนไม่ แน่ก็จะเอาลงเนี่ย ลง YouTube มั้ง นะอุ๊ยลืม ทำไงดีทำใจไม่เป็นไร10 ล้านได้อยู่แล้วผมจะลิมิตไว้แค่10 ล้านอะ ขี้เกียจมากเลย ชวนส่งแอคก็ได้อยู่ดี อย่าตกก็พอ คุณเห็นก็อยู่ใช่ไหมฮะ โอเค ไป โอ้ ผมเมื่อยหลังจริงๆ โอ้ย จะไปรอดไหมเนี่ยเรา ทนดูหน่อยนะครับ โอ้ยเก็บไม่ได้ไม่เป็นไร ลิมิตไว้แค่10 ล้าน 10 ล้านฮะ เงียบๆหน่อยก็ไม่ต้องสงสัยนะทำสมาธิ โอ้เมื่อยจริง โอ้ยเป็นจิ้งจอกตัวไหน เฮ้อไม่ทันแล้ว สังเกตไว้นะ พยายามจะปรับแสงให้มันต่ำที่สุด เพื่อที่จะให้มันได้เห็นชัดๆหน่อยถ้าแสงสว่างมันจ้าตา ผมก็ไม่ชอบเวลาเล่น อย่ามาว่าผมว่าโกงอะไรหรือยังไงนะ มาสอนเฉยๆมาเดี๋ยว10 ล้านแบบนี่จะเล่นให้ดู เอาจริงๆไม่โกง10 ล้านแบบไม่โกง ตอนนี้ไม่หลังจริงๆ โอ้ยทรมานมาก แต่ทำเพื่อนี่นะฮะ เบาๆหน่อย ขึ้นสวรรค์มาก็จะชวนคุยได้บ้าง เสียว เสียว เสียวใส่ มือเดียวละ ไม่ โอ้โทษทีฮะที่ขยับ จะ อ๋อ อ่ะ ก็คงจะนานละสินะแป๊บเดียวนะ3 ล้านแล้ว ผมจะ limit ไว้แค่6 ล้านเท่านั้นนะ ได้7 ล้าน8 ล้าน ว่าถึงประมาณไหนกันดีนะ ประมาณนั้นนะ เอ้ย เพราะผมก็ ขี้เกียจเล่นเนี่ย limit ไว้1 ล้าน 10 ล้าน เมื่อยจริงๆมากกว่านี้ผมอาจจะ เงียบๆวิ่งไปเลยกลัวอะไร ช่างมันนะ ตายไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำตัวนี้ให้ดู เดี๋ยวดูนะฮะผมทำให้ดูเลย10 ล้านเนี่ย ตายตอนนั้นเมื่อกี้ ลืมดูตายเลย ไม่เป็นไร ทำไมกันได้10 ล้าน นี่ขนาดตายนะ3 ล้าน 5 3 ล้าน 6แล้ว อุ้ยปั๊มแท้มีจิ้งจอกปั๊มเร็วนี้เองอะจิ้งจอก โอเคนะฮะตายก็ขออภัยฮะเล่นไม่หนุก ไม่เป็นไรฮะอุ๊ยจะ เกือบชนแล้วไง เกือบต้องเล่นใหม่แล้วไงต้องเมื่อยหลัง ไปแล้วขึ้นสวรรค์ เกียร์นะ3 ล้านแล้ว เร็วเร็ว เร็วมาก แต่ดำด่านนี้ เวลาคุณจะเลื่อนลงคุณต้องกดทีๆแล้วเลื่อนลงอย่างนี้ อะไรจะเกิด กดให้มันทีๆเร็วกว่าลงจะลงนะ โอ้ย ไม่ แบบเกณฑ์กองนะผมจะไม่เจียนไปกว่านี้นะ เพื่อ ไม่ต้องมาหาผม โกงนะครับ อะไรตืดๆตืดๆใครส่งข้อความอะไรมา เย่ทหารมาช่วย ฮะมีหน้าตาดีมีแต่คนมาช่วย ลงตัวเองอะเนี่ยแนะนำอะกดทีๆไว้ กดทีๆเวลาจะขึ้นกดให้ขึ้นกดเร็วๆให้มันทีๆลงก็อย่างนี้ ถ้าเรา สังเกตนะ ถ้า สังเกตที่ ตามมิลลี่เราเน้นตามมิลลี่5 ล้านแล้วนะตอนนี้ บอกแล้วหนึ่งดาวประมาณไหนแค่รีบ7 ล้านอะ10 ล้านแน่นอน เอาจริงๆนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ7.5 ล้านแล้วกัน โอ้ ร่างกายสั่น โอ้ย โอ้ยจะ โอ้ยเก็บไม่ได้ ไปต่อ ไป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  อุ้ย ผมว่าไม่ถึงว่ะ ไม่น่าชวนคุยเลย ไปลงไปลงนะลูกสัตว์ที่รักไม่ใช่อยู่ดีพูดเบือด ลงไปเลย6 ล้าน6 ล้าน6 ล้านถ้า6 ล้านได้ก็ประมาณ อุ้ยเมื่อกี้เกือบร่วง ก็ประมาณ9 ล้านฮะ ต้องได้ประมาณ6 7 ล้านนะถึงจะได้10 ล้านนะ ไม่ตรง มันไม่ถนัดเลยเราไม่ค่อยดีอะไร ขออภัยไม่เป็นไร ลาก่อนนะโจรสลัด มาผีน้อยนะฮะ ผีน้อยโจรสลัด เนี่ย เขาบอกว่าจบมาจากหนังเรื่องแจ็คสเปโร่นะ ไม่ใช่มั้ง แจ็คสเปรี่จี้สเปเล็กโจสเปเล็กแจ็คสเปโร่ ขึ้นสวรรค์แสบตาไหมฮะแสบตาก็ขออภัย ไม่เป็นไร ผมเล่นนกอะไรของผมเนี่ย เล่นแล้ว7 ล้าน ได้แล้ว ไม่ได้10 ล้านก็ขออภัยนะ เพราะว่ามัน ชนไป แล้วก็แถมอุบัติเหตุตกทีนึง ต่อ โอ้ย พระเบอร์ก็ ขอโทษด้วยนะเพราะผม กะจะเชื่อมต่อกับคอมแล้วก็อัด แต่ไม่ได้ ไม่มีตัวอัด ฮะ เฮ้ยแสง ทำไมแสงมันจ้าง ด่านนี้แสบตาขออภัยนะ หยุดไม่ได้แล้ว ลาก่อน พี่น้อย10 ล้านฮะเป็นไงฮะ บอกแล้วได้ชัวร์ฮะ7 ล้าน ถ้าใครได้7 ล้านตรงๆฮะ เดี๋ยวครั้งหน้านะเดี๋ยวผมจะ มาสอนการทำ10 ล้านนะเดี๋ยวผมจะเล่นตั้งใจ แต่ผมเมื่อยมากขอบอกตรงๆขอจบเถอะนะ จบเถอะ13 นาทีจะ14แล้วอ่ะขอจบการแคช คุกกี้รันนะฮะโบลฮะ10 ล้านฮะอันนี้22 ล้านผมก็โปรนะฮะ ถ้าไม่โปรได้ประมาณ13-14 ล้านอะ จริงๆอะมันเล่นยากจริงๆนะอีก20 ล้านเพราะผมไม่ได้เติมอะไรเลย นะฮะของมีแค่นี้ แต่ก็ถือว่าเยอะนะฮะสำหรับคนโปรนะฮะ ของมีแค่นี้ ผมไม่ได้เหมือน คนที่แบบ เนี่ยเวียโซเอ้ยใช่เวียโซนะ งั้น ฮะงั้นจบ เท่านี้นะฮะขอบคุณมากครับสำหรับชมนะ